สวัสดีค่ะ วันนี้มาเมาท์มอยต่อจากวันก่อนนะคะ วันก่อนรู้สึกว่าเสียงจะค่อนข้างเบานะคะ ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดใครฟังไม่ชัดนะคะ หลังจากที่พี่ให้บุญกับ ดวงจิตวิญญาณทั่วไปเป็นประจำ เวลาที่ไปทำบุญ ไปถือศีล ไปถวายสังฆทาน ปฏิบัติธรรมที่วัดท่าซุงนะคะ เวลากลับบ้านเนี่ย ก็จะมีสองข้างทาง จะมีดวงจิตก่อนถึงบ้านประมาณสัก1 กิโล จะมีดวงจิตวิญญาณที่เขา ยังเป็นสัมภเวสี ที่เขายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปพิพากษานะคะ เขาเคยได้รับบุญจากเรา เขาก็จะมายืนรอ รอครั้งละเป็น100 200 300 เราก็ให้บุญ เขาก็จะสว่างแล้วก็สบายขึ้นนะคะ มีอยู่วันหนึ่งที่ พี่นุ้ยได้ช่วยคนที่เขาถูกกระทำคุณผีมา ก็ช่วยปลดปล่อย แล้วก็ ป้องกันตัวเขาให้ แล้วหลังจากนั้นน่ะ ตัวผู้ทำ ซึ่งก่อนหน้านี้10 กว่าปีก่อนน่ะ พี่นุ้ยยังไม่รู้จักวิธีป้องกันตัวเองนะคะ ก็ไม่ได้บังตัวเอง แต่ปัจจุบันนี้เวลาช่วยใครเราก็ต้องบังตัวเองไว้ก่อน ไม่ให้ผู้กระทำเขาเห็นตัวเรานะคะ ตอนนั้นเนี่ย คนที่ส่งผีมาเพื่อที่จะมากลั่นแกล้ง เพื่อที่จะมาโต้ตอบเราเนี่ย ส่งมาประมาณ10 กว่าตัว นะคะ ก็เห็นด้วย อานุภาพของท่านปู่พระอินทร์นะคะ ท่านทำเป็นทิพโสตญาณให้เราเห็นโดยที่ หลับตาก็เห็น ลืมตาก็เห็น ก็ได้ยินเสียงอย่างชัดเจนว่า ผี10 กว่าตัวมาชวนผีแถวแถวบ้านที่พี่นุ่มเคยให้บุญเขาเวลาเราที่ไปทำบุญกลับมานะคะ เขาบอกว่า พวกเธอมาเป็นพวกเราเถอะ มารุมบ้านหลังนี้กัน หมายถึงตัวพี่นะคะ อยู่ในบ้าน บอกมารุมบ้านหลังนี้เอาให้มันตายไปเลย เอาให้มันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ไปชวนผีที่เราเคยช่วยเหลือสงเคราะห์เขา ผีเหล่านั้นก็เลยมาพร้อมกันหมดประมาณ300 กว่า จำได้ว่าเป็นภาพเห็นแบบนั้นนะคะ เขาก็เลยบอกว่า เธอจะทำอะไรก็ทำเรื่องของเธอ แต่พวกฉันไม่เอาด้วย เพราะพวกฉันได้บุญจากคนเนี้ยมามากมายแล้ว มีความสุขสบายทุกวันเนี้ย ก็เพราะบุญจากที่พี่นุ่มเคยให้เขาไปนะคะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าอยากทำอะไร เธอโดนสั่งอะไรมา เธอก็ทำหน้าที่ของเธอ แต่เราก็จะทำหน้าที่ของเรา แล้วก็เห็นภาพพวกเขายืนล้อมบ้านพี่รุ่งอยู่3ชั้น ชั้นแรก ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นรอบนอกเนี่ยจะมากหน่อยนะคะ เป็น3ชั้น เขาบอกว่าแน่จริงก็เข้ามาสิ เนี่ยแหละค่ะ อานุภาพของผีที่รู้จักบุญคุณ ผีที่เขาเคยได้บุญจากเราเขาก็ช่วยปกป้องเราอีกทีหนึ่งนะคะ ก็กราบขอบคุณท่านปู่ในรอบนั้นคือพี่ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องอะไรเขา เขาถูกสะท้อนกลับไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าผีที่นี่ไม่อนุญาตให้ผีต่างถิ่นเข้ามา แล้วก็ไม่ยอมเป็นพวกด้วยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยพี่รุ่งก็พาคือชวนเขาไปเวลาที่ไปทำบุญชวนผีไปด้วย แล้วก็ชวนผีขึ้นไปกราบพระที่พระจุฬามณีเจดีย์สถานนะคะ แล้วก็ชวนเขาไปนิพพานด้วย มีอยู่ปีหนึ่ง ท่านแม่ที่อยู่บนพระนิพพานท่านถามว่า ลูกชวนใครมามากมายขนาดนี้ เราก็ไม่รู้ว่าผีจะตามเราไปหมด พอเรานั่งหันหลังกลับมามอง อ้าว มากันหมดเลยเหรอ เขาก็นั่งยิ้มกันพนมมือ บอกว่าขอให้ท่านเอ่ย ก็ เขาเต็มใจที่จะมานะคะ ก็สรุปแล้วเขาก็ไม่ต้องไปสอบสวนแล้วค่ะ เปลี่ยนภพภูมิโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้พี่นุ้ก็เล่ามาเป็นประสบการณ์เผื่อใครที่มีโอกาสทำบุญ ให้บุญกับ สัมภเวสีกับดวงจิตวิญญาณทั้งหลายที่เขาตายไปแล้วเขายังไม่มีโอกาสได้ไปพิพากษา เราช่วยเข้าไปถึงวันหนึ่งที่เขาต้องตอบแทนบุญคุณเรา เขาช่วยโดยที่เราไม่ต้องร้องขอนะคะ แล้วเขาก็มีรัศมีกายมีความสุขสบายมาก โดยที่เราก็ไม่ได้เสียหายอะไร บุญเราก็ยังอยู่ แถมเราก็ได้มิตรเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์เกร็ดเล็กๆน้อยๆสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะนำเรื่องอื่นมาเล่าสู่ฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ